สวัสดีครับ ผมจาก Miniature Solution นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว Pressure นะครับ ที่วัดค่าแรงดันที่ต่างกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นโมเดล พี ซี เอ็ม สองหกศูนย์ นะครับ ตัวเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเซนเซอร์ที่ใช้กำลังไฟอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ เป็น Output เนี่ยเป็น สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ มี range อยู่ที่ ลบหนึ่งร้อย ถึง ประมาณ หนึ่งร้อย พี เอ นะครับ อ่าก็ ด้านนี้นะครับจะเป็น ทางเข้าของ อ่า แรงดันที่สูงนะครับ ถ้าลองนำไปแปล ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นต่ำนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อกับตัวโมดูลอ่านค่านะครับ Universal ของ Multispan นะครับ เป็น โมเดล พี ที ซี หนึ่งสองศูนย์สอง เอ เอ็ม หนึ่ง นะครับ อ่าก็ตอนนี้ทำการต่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ wiring กันนะครับ หลัง โมดูลนะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นการ wiring นะครับ ต่อสายของตัว เซ็นเซอร์วัด ค่าแรงดันที่ต่างกันนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นสายของตัวเซ็นเซอร์นะครับเขาจะมีมาให้สองเส้นก็จะเป็นแดงกับน้ำเงินนะครับ แดงเนี่ยผมก็จะเข้าตัวที่เป็น ตัว พี ที ซี หนึ่งสอง ศูนย์สอง เอ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็คือตัวโมดูลเนี่ยเขาสามารถที่จะ output เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกมาได้นะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับที่ผมเข้าไป อ่าแล้วผมก็จ้ำลบนะครับมาจากตรงนี้เข้าที่ตัวลบ terminal สิบสอง นะครับนี่ครับ จาก สิบเก้า มา สิบสอง แล้วก็ สีน้ำเงินนะครับที่เราเห็นอันนี้เป็นเส้นเดียวกันนะครับนี่ แล้วก็เข้าที่บวก เราเข้าที่บวกของตัว Multispan นะครับ ก็คือ terminal สิบสาม อ่าเราแยกเป็นแบบนี้ หรือว่าเราจะปอกสายตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้สีแดงตรงนี้ใส่สีน้ำเงิน นะครับ แล้วก็จ้ำไฟลบเข้ามาแค่นี้นะครับ ก็สามารถที่จะอ่านค่าได้แล้ว นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ การ wiring เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเซตกันก่อนนะครับ ก็วิธีการเซตให้มัน อ่านค่าตัว นี้นะครับ ก็คือเราต้อง set range ให้มัน เหมือนกับตัวโมดูลที่อ่านได้นะครับ ก็คือตัวเซนเซอร์ตัวนี้ เราเซตที่ตัวโมดูล กดเซตค้างไว้นะครับ รอจนกว่าจะขึ้นคำว่า pass ให้เราใส่หมายเลข เจ็ดสิบสาม ครับ จากนั้นกดเซต อ่า ตรงนี้นะครับเราดูเลยก็คือเป็น base เข้ามาปุ๊บ มันจะเป็น Input สี่ยี่สิบ เราเราเลือกตรงนี้ได้เลย หรือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็น Thermocouple เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ มี ไท เค พี ที พี ที จุดหนึ่ง ศูนย์ถึงสิบ ศูนย์ถึงยี่สิบ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ อ่า ในในที่นี้จะตั้งเป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอม อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดเซตได้เลยครับ Offset ผมไม่ตั้งนะครับ อ่า อันนี้ตั้งปกติเลยตามปกติ Dip Decimal Point ผมตั้งมาหนึ่งตำแหน่ง อ่า แล้วก็อันนี้ low range เนี่ยก็คือค่าต่ำสุดผมตั้งไว้ที่ลบหนึ่งร้อยนะครับ ตามเซนเซอร์นะครับ ส่วน high range ก็ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้ จากนั้นเรากดโอเคได้เลย กด enter แบบนี้ปึ๊บ อ่า มันก็จะออกมาที่หน้าแรกนะครับ อันนี้ผมจะลอง อ่า เป่าลมเข้าไปในช่องที่เป็น อ่า รับค่าแรงดันสูงนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเป่าดูนะครับ อ่า อันนี้เป่าทางที่เป็นสูงก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปเป่า ทางต่ำบ้างนะครับ มันก็จะติดลบแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการใช้งานตัว อ่า Pressure Differential นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ อันนี้ก็จะเป็นการ เชื่อมต่อระหว่างตัวเซนเซอร์กับตัวนี้นะครับ อ่านค่า ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถจะทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ